CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็น eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 แผนที่เป็น formation 4-2-2 และก็ 4-1-3-2 ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 กันยายน 2568 นะครับ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ แผนก็อาจจะอัปเดตนะครับ ซึ่งทั้ง formation 4-2-2 แล้วก็ 4-1-3-2 นี้เปลี่ยนทีมอยู่ทั้ง 2 เลยนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบาย by จารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบาย by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดู 4-2-2 แล้วก็ 4-1-3-2 ในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับพี่น้องโอเคนะครับ ไปดูทีมแรกเลยครับนี่ดูทีมแรกนะครับสำหรับ 4-1-3-2 นะครับโอเค ดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้มาใหม่หมาดๆลองบอลจัดจ๋านะครับรหัสแผน 245 ก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาไอ้ตัวนี้เลยครับลีกชิลีเลือกที่สโมสรที่ 5 นะครับรหัสแผน 245 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นี่ครับฝั่งซ้ายไอ้ตัวนี้ครับก็จะเป็นการรับฝั่งขวาเป็น center field สองข้าง ตัวนี้นะครับจะเป็น center field อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นปีกต่ำหลัง 4 พี่น้องหน้าคู่ CF 2 ตัวครับ ตัวนี้ลองบอลจัดจ๋านะครับสำหรับ 4132 รหัสแผน 245 ครับ ไปดูตัวหนึ่งครับ แผนนี้จะมีปีกทั้งสองข้างหน้าคู่นะครับ quick counter จัดจ๋าพี่น้องรหัสแผน 314ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ base team ครับ ทีนี้ครับตามหา North and South America แล้วก็เลือกที่อเมริกันลีกครับ เลือกที่สโมสรพอร์ตแลนด์ GW รหัสแผน 314 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 4132 ตัวนี้พิเศษหน่อยฝั่งขวา center field ฝั่งขวาจะเป็น DMF มิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น center field สองข้างเป็นปีกต่ำหน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับพี่น้องแท็กติกหลักก็จะเป็น Quick Counter รหัสแผน 314 สโมสรพอร์ตแลนด์ GW ครับไปดูตัวนี้ครับ 4-1-3-2 เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะ เหมาะมากสำหรับเปิดโหม่ง gaming ครับถ้าใครสายเปิดโหม่ง gaming ผมว่าแนะนำทีมนี้เลยนะครับตัวนี้เอาไว้ครับพี่น้องหลักแผน 3-4-1 ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหา North and Central อเมริกาแล้วก็เลือกที่ National ครับ เลือกที่ทีมชาติแคนาดาหลักแผน 3-4-1 กดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-1-3-2 หลัง 4 หน้าคู่ฝั่งขวาเป็นกลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์นะครับสองข้างเป็นปีกเหมาะมากนะครับเพราะว่ามีกลางรับ 1 ตัวฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลด์ไม่ต้อง ไป ปรับแผนอะไรเลยพี่น้องกด default ที่นี้สุดจัดสุดปอกแน่นอนครับเอาไว้พี่น้องหลาดแผน 3-4-1 ทีมชาติแคนาดาครับโอเคครับ ไปดูตัวนี้ครับ หมวด 4-2-2 ในสัปดาห์นี้มีอยู่ 3 ทีมพี่น้องในสัปดาห์นี้ไปดูทีมแรกพี่น้อง แท็กติกหลักตรงนี้เอาไว้แล้วก็เวอร์ชันเกมนะครับหลักแผน 226คือไปที่เทสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้พวกเราตามหาทีมเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่ 6 หลาดแผน 226 กดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 แต่ถ้าอยากได้ 4-2-2 ก็เปลี่ยนจาก ไอตัวนี้ครับ Center Midfield เปลี่ยนเป็น Attacking Midfielder นะครับก็จะเป็น 4-2-2 นะครับทีนี้เอาไว้แล้วก็ option เกมพี่น้องหลาดแผน 226 ครับจัดไปสวยๆหน้าต่ำด้วยนะครับ โอเคสองข้างเป็นกลางรับนะครับโอเคไปดูหมวด 4132 สลับสับเปลี่ยนกันไปครับซึ่งสำหรับ 4132 ตัวนี้มีอยู่ 3 ทีมที่ยืนแบบนี้นะครับโอเคไปดูว่ามีทีมไหนกันบ้างไปดูเทคนิคตัวนี้นะครับจะเป็นเอาไว้แล้วก็ quick counter ลาดแผน 444 กูไปที่เทสโมสร ไปทีมซิติ้ง ไปที่เบติมครับ ทีนี้เลือกที่ทวีปเอเชียโอเชียเนียแล้วก็ตามหานะครับ ลีกตัวนี้ครับ ลีกประเทศไทยครับแล้วก็เลือกที่ สโมสรอุทัยธานี FC หลาดแผน 444 กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับหลัง 4 กลางรับ 1 2 ข้างปีกนะครับกลางลุก 1 หน้าคู่ CF 2 ตัวเป็น แผน 4132 เป็นแบบ Original อยู่ทีมนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่มีสักทีมนะครับที่มีแผนนี้แต่สัปดาห์นี้เปลี่ยนมาอยู่ทีมนี้แล้วนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter หลายแผน 444 สโมสรอุทัยธานี AFC ครับ ไปดูตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกลางรับ1ฝั่งขวาสเตฟิลเป็น 4132 เหมือนกันแต่ยืนแตกต่างกันจากทีมนี้เลยนะครับตัวนี้ quick counter จ้าๆเลยหลายแผน 257กูไปที่ตาสโมสร ไปทีมซิติ้ง ไปที่เบติมครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้เลยลีกชิลีครับ ไม่ใช่ชิลีครับลีกอาร์เจนตินา ขออภัยทีนี้เลือกที่สโมสรที่7รหัสแผน257กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา center field สองข้างเป็นปีกหน้าคู่เสียบนะครับหลัง 4 พี่น้อง quick counter จ๋าๆเลยรหัสแผน 257 ครับไปดู 4-2-2 อีกทีมหนึ่งตัวนี้จะเป็นหลัง 4 กลางรับ 2 กลางรุก 2 หน้าคู่แบบ original เลยนะครับโอเค แท็กติกหลักก็จะเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter รหัสแผน 2214ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ไปดูตรงนี้นะครับพี่น้อง ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล ทีนี้เลื่อนหาครับสโมสรไอตัวนี้เลย SE พาวมาลัดนะครับรหัสแผน 2214 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 นี่ครับถ้าใครอยากได้ 4-2-2 แบบ original ก็คือทีมนี้อีกทีมนะครับหลัง 4 กลางรับ 2 แต่ส่วนมากเขาจะใช้ตัวนี้นะครับเป็น เซนเตอร์มิดฟิลด์แบบนี้นะครับสวยๆครับเพราะเพื่อจะขึ้น ไปบุกไปยิงนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยเวลาเราเล่นแผนนี้เป็นแผนน่าจะเป็น แผนโน1กับโน2นะครับใน patch eFootball 2026 นี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องแท็กติกหลักเป็นเอาไวแล้วก็ quick counter และแผน 2214 สโมสร SE เผาไมลัดครับโอเคครับไปดู 4132 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จากกลางรับก็จะเป็นสเตฟิลยืนตรงกลางนะครับตัวนี้เอาไวแล้วก็ออปชั่นเกมมาใหม่มาสัปดาห์นี้รหัสแผน 2515ก็ไปที่ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาครับสโมสรตัวนี้เลยนะครับชูนินวีรหัสแผน 2515 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับตัวนี้เป็นสเตย์ฟิลนะครับหน้าคู่หลัง 4 2ข้างเป็นปีกต่ำนะครับตัวนี้เป็นเอาไวรหัสแผน 2515 สโมสรจูนินวีครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับจะเป็น 4132 อีกตัวที่กลางดันสูงแต่จะไม่เหมือนใครเลยพี่น้องตัวนี้เอาไวจะจ่าเลยแหละแผน 347ไปที่ ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ North and South America ครับแล้วก็ตามหา National เลือกที่ทีมชาติที่ 7 ก็คือเม็กซิโกหลักแผน 347 กด done ไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 ครับ ตัวนี้กลางรับ2ข้างเป็นปีกตามหน้าคู่ CF 2ตัวหลัง 4 พี่น้อง นี่ครับมันจะยืน สูงขึ้นมาแต่จะไม่เหมือนใครนะครับพี่น้องตัวนี้เอาไว้และแผน 347 ทีมชาติเม็กซิโกครับไปดู 4-2-2 อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งถ้าใคร ตามหาเจออยู่ทีมนี้อีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไว้แล้วก็ออปชั่นเกมหลักแผน 198ก็ไปที่ตสโมสรไปที่ซิติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคครับทีนี้เลือกที่ทวีปยุโรป เลือกที่ไอตัวนี้ครับลีกสวิตครับเลือกที่ไอตัวนี้ครับแน่สโมสรตาสโมสรสีแดงล่ะแผน198กดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-2-2 ครับหลัง 4 กลางรับ 2 2 ข้างเป็นการลุกหน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็นเอาวาและก็เช่นเกมหลักแผน198ครับไปดู 4132 อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ถ้าใครหา 4132 ที่ จากกลางลุกเป็นสเตฟิลอยู่ทีมนี้นะครับในสัปดาห์นี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter แล้วก็ quick counter ครับหลักแผน 2219 ก็ไปที่ตสโมสร เบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับตามหาทีมเซาท์อเมริกาเลือกที่ลีกบราซิล ข้างล่างเลยไอ้ตัวนี้ครับหลักแผน 2219กดดันไปแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 นะครับถ้าใครอยากได้ 4132 ที่มี center field ตัวหนึ่งนะครับก็ทีมนี้นะครับไม่ต้องปรับต้องแต่งเลยครับเทคนิคสวยๆ long ball counter แล้วก็ quick counter หลักแผน 2219 ครับจัดไปไปดู 4132 อีกตัวหนึ่งนะครับก็มาใหม่ในสัปดาห์นี้กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้าย center field CF 2ตัว quick counter ครับหลักแผน 182ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้งไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาทีวียุโรปแล้วก็เลือกที่ไอ้ตัวนี้เลยนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็เลือกที่สโมสรเอเมียนเอสซีหลักแผน 182กดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 การรับฝั่งซ้ายฝั่ง ขวา center field สองข้างเป็นปีก CF 2 ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จัดจ้าเลยนะแผน 182 สโมสรเอเมียนเอสซีครับพี่น้องโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 4-2-2 แล้วก็ 4-1-3-2 ที่มีในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครหาอยู่ก็มาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าทุกๆวันพฤหัสบดีแผนก็จะปรับเปลี่ยนกันไปหลายคนบอกว่าแผนมันปรับได้แล้วจารย์ทำไมจารย์ยังหาแผนแบบนี้อยู่เพื่อใครถามหานะครับเผื่อใครต้องการแผนที่สวยไม่เบี้ยวอะไรแบบนี้นะครับก็มากด default ได้นะครับพี่น้องก็ตามนี้ถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ